ฮัลโหลจ้า เออไอ้สำรวย แม่นของอุ้มนี่ละ จ้า อย่าแกะดู อย่าแกะเด็ดขาด เอามาให้อุ้มแน่ มาเร็วๆมาตอนนี้เลยเด้อถ่ายอยู่หน้าบ้านจำปีนี่ จ้า โอเคบ๊ายบาย
อิหยังจังใดอะไรยังไง
อ๋อ สั่งของ เลยให้ขนส่งเอาไปลงกระท่อมไอ้สำรวย
สร้างอีหยังก็ได้เอาไปลงพุ่น
กระเป๋าเดินทาง
อ๋อติ เฮ้ยอุ้ม บักหุ่งข่อยออกหมากแล้ว
โอ้เป็นแต่ได้กินแท้
เบิ่ง เด้มาแล้ว
เออ
เอา โอ้
เอาอ้ายเจ้าก็เฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดอีหยัง
เจ้ามาแกะของข่อยเฮ็ดหยังข่อยบอกแล้วว่าอย่าแกะอย่าแกะ
เอาไปแกะของเขาให้หยังบาดนี่
อ๋อเป็นกล่องสี่เหลี่ยมกล่องกระดาษเนาะอย่าเป็นระเบิดก็ได้แกะเบิ่งเสียเลยนี่
โอ้ยคันมันเป็นระเบิดอ้ายตายก่อนแล้ว
ไทยเบิดนี่แล้ว
โอ้ยก็เว้าไปเนาะ
<laughs> แกะซื้อนี่ล่ะอยากเบิ่งหูมันเป็นหยังข้างในเสียเดี๋ยวนี้
โอ้ยสิอยากหูเฮ็ดหยังกับภาษากระเป๋าเดินทาง
กระเป๋าเดินทาง
แมน
ชุดตัวที่ไปใส่คือมีกระเป๋าเดินทาง
สิไปทิเบต
ไปทิเบต
แมน
ไปย่าง
ไปเบิ่งหิมะ
ไปต้องเขาบ่นี่
ไม่ก็อยากไปเยอะแล้วเกิดมาสาเดียวเนาะ อยากไปจับหิมะขึ้นมาจังสิ
เออ
เทน้ำหวานใส่เลียคือสิแซ่บ
โอ้ย
ไปกินซ้ำอันน้ำหวานซ้ำ ยังคืนยังก็เกล็ดหิมะอันบ่
แม่น
น้ำแข็งใส
บ่อยากไปทิเบตไปเบิ่งหิมะไปสั่งกระเป๋าเดินทางมา
แมน
เออดีตัวละ ว่าต้องไปฮอดทิเบตก็มีหิมะหั่นน่ะ
เอา บ้านเฮาก็มีบ่
เมืองไทยก็มี
อยู่ใส่สิมี
ซุ่มนี่บ่เคยรู้ โอ้ยอย่าอยู่เขาเสาจังเกิดโดนซุ่มตัวเนาะ
เอา
ไอ้ตู้เย็นนอกเวียดหั่น
เออ
เออลิ้นสเก็ตพร้อม
เออ
ว้าย
แม่นได้ล่ะ
หิมะในตู้เย็นหั่น
เออ
น้ำแข็งหั่นนะ
เออ
โอ้ย
ให้เคยขุดมากินอยู่เด้ แซ่บ
โอ้ย
คิ้วพร้อม
นั่นแล้ว
เขากินดอก
นี่ดอกตั้งละ
เฮ้ยเธอเดี๋ยว
ไม่ยัง
ซื้อรถใหม่ไป
เออรถใหม่ละนี่ เห็นไหม
ไม่อีหลีบ่
เออ
เบิ่งดูนี่เบิ่งเบิ่งนั่น
เบิ่งหยังเอา
เบาะกะขาด
แม่น
ท่อกะเสียงดัง
เออ
กระจกกะสนิมขึ้นอุ้ยเบิ่งดูนี่
เออก็รถใหม่นี่ล่ะรถใหม่รถซื้อมานี่
มันไม่ตรงใด
เอ้าใหม่เราเก่าใครไม่รู้
รถมือสอง
บ่แน่ใจคือกัน
ไปดัง
เอา
เปิดเบิ่งหน้าเหลี่ยมคือจังคนที่4นี่เฮา
โอ้ยเนาะเจ้า
โอ้ย
เออรถใหม่เนาะเออรถเฮาเนาะก็สร้างนั่นแล้ว
ซื้อรถใหม่พะนะ ไปโลด
ไปโลด เสียงดังคือหยังนี่
คักหลาย โอ้ย โอ้ยถอยหลังไปพุ่นน่ะ
เป็นได้ฝรั่ง รถกู
เออได้การ เฮ้ยเขียว รถมึงกูขอซื้อต่อได้บ่
มึงเป็นบ้าติ กูว่ารถกูสิแต่งได้เท่ๆปานนี้ กูสิขายให้มึงได้จังได
ขายเร็ว งามก็งามเท่ก็เท่หล่อก็สีสายลุง ขายกูซะ
อีหลีบ่
อืม
อีหลี
เออ
อีหลีบ่
เออ
อีหลีติ
เออ
มึงสิซื้อกูจักบาท
แล้วมึงสิขายกูจักบาท
เอาจังสี่เด้อเพื่อน
ว่า
50 บาท
50 บาทบ่ รถนี้
ฮะ ราคานี่ลดบ่ได้เลยเด้
เอารถนะ รถเด็กกูซะ
50 บาทบ่ติ เอาโอเค
จังสีนะแม่
ปิดการขายสำหรับรถเลยครับ
ขอบคุณครับ
กระเป๋าเดินทางวะตี
แมน
สิไปเที่ยววะสะทอ งามดีตลอดเนาะ
งามละเนาะ
แพงบ่เนี่ย
บ่แพงถึกๆหนึ่ง
เจ้าสั่งมาแต่ไส
สั่งในเพจ
พี่เพจน่ะบ่
เออโอ้ยบ่แมน ในเพจขายกระเป๋านี่ล่ะ มันเป็นเพจขายกระเป๋าเดินทางโดยเฉพาะ
บ่ สวยเด้อล่ะเนาะ
งามเลิศเด้อ749 บาทหนึ่ง
เอาคือถูกดีแท้
ถือบ่
ถูก
อุ้ย เบิ่งเด้อสภาพดีคัก
เออ
อยู่บ้านเฮาน่ะเอ้ยก็ไปเบิ่ง
เอา
แพง
อยู่บ้านเฮามีเจ้าคือบ่ซื้อบ้านเฮา
ก็ยังว่ามันแพงตั้งว่า799 บาทพู้น
เออก็แพงอยู่เด้เนาะ ก็คือบ่ขอต่อขอหยังเขา
ขอต่ออยู่มันบ่ให้
เอา
5 บาทก็บ่ได้10 บาทก็บ่ให้
เอา
เอื้อยนั่นเอาเพจที่เอื้อยสั่งสิสั่งนี่
เออ
ไปให้เขาเบิ่งว่านี่ในเพจนี่นี่749 บาทนึงขอราคาส่ำนี้ได้บ่
เออ
ก็ว่าบ่ได้ยังเว้าให้เอื้อยอีกคันว่าในเพจถือกว่าก็ไปสั่งในเพจโลดว่าซั่นเว้ยฉันก็มาสิสะอ่อนค่ะฉันก็ว่าเออไปสั่งในเพจก็ได้
พุ่นน่ะ ติโท
งามบ่
งามอยู่อันนี้เท่าใดเกาะ
749
อยู่ตลาดเท่าใดเกาะ
799
รวมส่งบ่นี่
บ่แล้ว
เอา ค่าส่งจักบาท
150
อันนี้เท่าใด
749
อันนั้นเท่าใด
799
ค่าส่ง
150
เออในเพจถือกว่า
รวมแล้วกับประมาณ899นี่ล่ะ
สั่นแล้ว เออ ค่าส่ง150พุ่นนะ
กะยา ถือกว่าคือเก่า ค่าส่งบ่นับ โอ้ยเมื่อก่อนดอกเด้อ โอ้โอ้โอ้
ครูครับ
เอ้า ขาไปคือได้ขี่จักรยานขากลับคือได้ย่างมาล่ะแขวจักรยานไปใส่
ขายแล้วครับ
ขายแล้ว
ครับ
โอ้ยก็ขายไว้ขายว่าแท้ไปขายให้ผู้ใดล่ะ
บักฝรั่งครับ
มันอยากได้สันบอกก็ได้ไปขายให้มัน
ครับ
ขายได้ราคาบ่ล่ะ
ก็ได้อยู่ครับมันขอต่อราคาผมพร้อมแต่ผมบ่ลดให้มัน
โอ้ หัวการค้าเนาะโตเนาะรู้จักขายของพร้อมขายได้หลายปานใดล่ะ
50 บาท
นั่นแล้วได้เงินไปซื้อคันใหม่ ว้าย
ครับ
โอ้ยบักแขว จักรยานคันใหม่นั่นคันละเป็นพันสองพันพูนมึงสิไปขาย50 บาทได้จังใด
ฮะคันละเป็นพัน บักฝรั่งเอาจักรยานกูขึ้นมา
โอ้ยกะสอนว่ามันเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาอีเนาะ ลู่เท่าบ่ถึงการคัก อุ้ย โอ้
ลอตเตอรี่บ่จ้า
อุ้ย ลอตเตอรี่วะติ
จ้า
โตได้เด็ดงวดนี่
ตัวใดเด็กอะ6259มีเบิดล่ะอยู่ในนี่
เลขงามได้เหรอเนาะ
แมน
ใบละจักบาทล่ะ
ใบละ100จ้า
โห ใบละ100พุ่นติ
แมนจ้า
95ซะ
95มันสิได้หยัง
เอา
100หันละ
โอ้ยก็สิขายแพงแท้ของมือสองหั่นน่ะ
เอา เป็นบ้าสันติลอตเตอรี่หยังสิมีมือสองเจ้าก็เว้าไปทั่วเนาะ
ตัวรับมาจากกองฉลากมันบ่
แมน
นั่น ตัวเอามาจากกองสลากมันก็เป็นมือนึงตัวมาขายให้เฮาก็เป็นมือสอง
แมน ว้าย
95เนาะ เนาะ
100หั่นละ
95เนาะ
100หั่นละ
95เนาะ
เอาหาใบซะ
ได้เอาหาใบเด้อ พร้อมจ่าย
สนับสนุนโดยบริษัท PB Intergroup ประเทศไทยจำกัด สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้